สวัสดีค่ะ วันนี้ พี่เกด มาทำคลิปแรก ตั้งแต่ หยุดมานานนะคะ วันนี้ พี่เกดกำลังเดินออกกำลังกายนะคะ พาคนไข้เดินเห็นไหมคะ ให้ดูห่างๆแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ ใช้รถลากเดิน ออกกำลังกายกันนะคะ ตอนนี้ อากาศก็ สิบองศา ก็กำลังดีนะคะถ้ามันมีแดดแต่มันวันนี้มีแดดนิดหนึ่งนะคะ ดีสำหรับ อากาศของสวีเดนวันนี้นะคะ ค่ะตอนนี้เราเดินอยู่ ตรงบริเวณของ บริษัทซีเมนต์นะคะ บริษัทของ ที่สามีทำงานอยู่นะ แต่เราเดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆให้ดูภาพบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะคะ อากาศดีค่ะ นี่ค่ะคนไข้เดินไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย ต้นไม้ ที่ยังเขียวอยู่ก็ จะเปลี่ยนสีตามกันไปเรื่อยๆนะคะ บางต้นไม้ก็จะเป็นสีเหลืองแล้วเห็นไหม แต่บางต้นก็ยังเขียวอยู่ นะคะ ไป เดินออกกำลังกายกับพี่เกดนะคะ หลังเลิกงานค่ะ หลังเลิกงานก็ เดินเป็นเพื่อนกับ คนป่วยนะคะ นี่ค่ะดูชัดๆนะคะ คนป่วยจาก ฮาร์เลย์คู่ใจอ่ะ มาเปลี่ยนเป็นรถ วินแชร์อย่างนี้นะคะ เห็นไหม ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะคะว่า อุบัติเหตุจะเกิดขึ้น กับใครเมื่อไหร่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบ ระมัดระวังนะคะ อันนี้พี่เกดก็ เจอกับตัวเองอย่างจังช็อกค่ะ ช็อกมากๆได้คนเดิน ได้คนกลับมาเดินอย่างนี้ก็ ก็ดีใจนะคะถึงแม้ว่า เราต้องมาบำบัด จะนานแค่ไหนก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่กล้าถ่ายข้างหน้าเขานะคะ เราเดินไปกันเรื่อยๆนี่ค่ะต้น แอปเปิลนี้ก็ เริ่มเปลี่ยนสีละเห็นไหม นี่ค่ะ ไปค่ะไปกันเรื่อยๆนะคะ ใบไม้ก็เริ่มร่วงเห็นไหม เต็ม ถนนเลย แต่ว่าสักพักหนึ่งก็ เขาก็จะใช้รถ ทำความสะอาดดูดใบมงใบไม้ ที่ร่วงนะคะ ตรงข้ามนี้จะเป็น เขาเรียกว่า มันเป็นสปาที่ ทำให้ ฝรั่งมาเปลี่ยนสีเป็นสีธรรมชาตินะคะ เห็นไหม โซลอตเกต drop in soul เขาเรียกว่า สปาเกลือนะคะ ฝรั่ง อยากได้ผิวพวกเรา จะได้ผิวคนไทยเนี่ย ก็มาเข้า อบเกลือนะคะ เพื่อให้ สีเป็นสีเหมือนพวกเราเห็นไหมพวกเราได้เปรียบเยอะไหม เรามีสี เขาเรียกสีสีแทนนะคะ นี่เป็นรถเมล์นะคะรถเมล์จอดแล้วข้างหน้า พี่เกดก็เดินเดินตาม คนป่วยออกกำลังกายกันนะคะ ออกกำลังกายกันนะคะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ กลางคืนคนป่วยก็ปวดหลัง นอนไม่ค่อยได้ เวลาลุกก็ต้องใช้ แรงเราพยุงนะคะ บางทีก็ ก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าก็สู้นะคะ กลางวันก็มีงานเยอะค่ะ ทำงานเสร็จก็พาเดิน อย่างเงี้ยขาไม่เป็นอะไรนะคะขาไม่เป็นอะไรนะ แต่เป็นแค่หลัง เป็นที่เขาเรียกอะไรอะ กระดูก กระดูก อะไรเนาะ นั่นแหละ กระดูกซี่โครงเนาะ อืม กระดูกซี่โครงหัก หักเป็นสิบชิ้นนะคะ แต่วันนี้ คนไข้บอกว่า คนป่วยบอกว่า ดีขึ้นเยอะเลย วันนี้ฉันหายปวดขึ้นเยอะเลย เราก็ดีใจนะคะ นี่ ดูความเป็นอยู่ของคนที่นี่ อันนี้ก็คือ เป็นตึกให้เช่าอะค่ะ นี่ค่ะ เป็นห้องห้องเหมือน อพาร์ตเมนต์บ้านเรานะคะ นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อยู่กันเป็นห้องห้องเป็นล็อกล็อกแต่ก็เป็นสัดส่วนดีนะคะ นี่ไปเรื่อยๆนะคะ ไปด้วยกันนะคะ ไปด้วยกันนะคะ นี่ เดินออกกำลังกายกัน ชีวิตคนเราก็ แค่นี้แหละค่ะ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องรับให้ได้ ต้องทำใจสักวัน ก็จะเป็นคนเดิม แน่นอนนะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาและก็ ใช้ความพยายามที่เราจะ บำบัดที่เราจะ ทำให้ตัวเรา หายเร็วนะคะ นี่ พี่เกดก็จะเลี้ยวเข้าตรงนี้นะคะ เลี้ยวเข้าไป นี้ก็จะเป็น มัสซาจฟิตโวด เป็น เป็นร้านนวดเหมือนกันนะคะเนี่ยร้านนวดฝรั่ง ร้านนวดฝรั่งค่ะ ไปไปต่อ แต่เราไม่ไปข้างหน้านะเราเลี้ยว เลี้ยวขวาค่ะ เลี้ยวขวา สวยงามนะคะเห็นไหม สิบองศาแต่ก็ ก็สดชื่นนะคะอากาศสดชื่นดีอะค่ะ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็น ร้านค้านะคะของ ฝรั่งแล้วก็ ร้านเสริมสวยร้านตัดผมนะคะ ซาลอน เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็น ถ้าบ้านเราก็เป็น คอนโดเนาะหรือเป็นเขาเรียกอะไรนะ เล็กกันเฮียที่นี่นะ เป็นห้องเช่าเช่าเช่าเห็นไหม เราก็ไปเรื่อยๆใกล้จะถึง ใกล้จะถึง พิซซ่า เราจะแวะทานพิซซ่านะคะพิซซ่าคู่ใจคู่เดิมคนเดิมนะคะ เขาทำอร่อยกันเลย เดินผ่านก็พากันเข้ามานะคะ มากินพิซซ่ากันนะคะพี่น้อง มากินพิซซ่ากับพี่เกดนะ นี่ร้านพิซซ่า เห็นยังคะ ที่พี่เกดเคย ถ่ายไว้ทีหนึ่งแล้ว พิซซ่าเห็นไหม นี่ นี่ค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวพี่เกดจะทานพิซซ่าก่อนนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ